นะครับเพราะถือว่าเป็นเทพแห่งความสำเร็จเป็นเทพแห่งการขจัดอุปสรรคทั้งหลาย เพราะว่านะครับ ถ้างานใดก็ตามที่เป็นงานยัญพิธี ถ้าไม่อัญเชิญพระองค์นี้ งานนั้นจะไม่มีความสำเร็จไม่มีความงดงามเพราะฉะนั้น ในฐานะที่ท่านเป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จ เทพเจ้าแห่งการขจัดอุปสรรคและที่สำคัญครับท่านเป็นเทพเจ้าแห่งศิลปศาสตร์ทั้งหลาย ขอให้ท่านนะครับน้อมรับนะครับการเสด็จของพระองค์ องค์คำคณะปัจเจเยนมัสปาสังโสโมเอกดันตะ กันเทการนัมภาวิการทันติการติมังตริเนตัมปิตาสุกัมราติคเนสวิเท โอมนะมันโนนมัคคณาปฏิมหาปภิคเนสสีพระทรงชัย กายแสงประหนึ่งระพีคันไลในยามอรุณกระจ่างสมัยสิเทียมทาน สิบประสาทวิชาก็เสกก็สั้นพระทรงขจัดพิบัติสิพลันพินาจร จงเสด็จพระราชทานพระพรณรงค์พิธีทิบวรพิพัฒน์เทิน